กูไม่สนใจใครจะทำไมกูแค่ทำเพลง to everyday กู get high มาจนตาลายกูไม่กลัวตายชีวิตกูเป็นแบบนี้และกูจะทำไปจนตายกูไม่สนใจใครจะทำไมกูแค่ทำเพลง to everyday กู get high มาจนตาลายกูไม่กลัวตายชีวิตกูเป็นแบบนี้และกูจะทำไปจนตายแค่เด็กน้อย no name พี่สลีกเป็นไอดอลทำตามใจขอแค่เริ่มกูจะบินแบบไอรอนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้เหมือนกับควันออกจากบ้องใครจะว่ากูยังไงและกูไม่สนและกูไม่แคร์หรอกกูมองย้อนดูตัวเองถึงแม้วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้กูต้องมีและใครจะมองว่ากูนะ wanna be กูไม่สนใจใครก็กูมาจากดินกูจะไปกับทีมและกูจะไม่คิดว่ามันจะพังอีกสัตว์ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่มีเงินทองไม่มีอะไรมากมายแค่ทำตามฝันถึงมันจะยากแต่กูก็ตั้งใจถึงแม้ไม่เป็นอย่างที่คิดแต่กูก็ทำสุดชีวิต no stop limit yeah yeah เวลาตอนนี้แม่งโคตรจะดีเวลาพวกมึงแม่งโคตรจะ fail เวลาของกูกูจะจีบลีจะจีบไว้กูจะ get high ก็กูไม่สนใจใครจะทำไมกูแค่ทำเพลง to everyday กู get high มาจนตาลายกูไม่กลัวตายชีวิตกูเป็นแบบนี้และกูจะทำไปจนตายแค่เด็กน้อย no name พี่สลีกเป็นไอดอลทำตามใจขอแค่เริ่มกูจะบินแบบไอรอนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้เหมือนกับควันออกจากบ้องใครจะว่ากูยังไงและกูไม่สนและกูไม่แคร์หรอก
และกูไม่แคร์หรอกและกูไม่แคร์มึงเก็บเอาคำพูดดูถูกคำพูดแย่ๆกับคุยกับแม่มึงไปอยู่ในคอกมึงไปอยู่กับพ่อมึงและนี่มันทางของกูมึงไม่ชอบกูแต่กูก็ไม่ได้ชอบมึงไอ้เหี้ยมึงถามตัวเองดีกว่าวันวันมึงทำอะไรอยู่เนี่ยไม่เคยจะจริงจะจังเสือกฝันถึงตังทั้งวันไอ้เหี้ยไม่มัวมาอธิบายให้พวกควายๆเข้าใจว่าเหี้ย work hard play hard กูยังมีงานต้องทำอีกเพียบทางเดินกูมันไกลแล้วกูต้องไปต่อมึงจะมองกูยังไงกูไม่สนใจหรอกยังคงเดินตามเสียงที่หัวใจบอกที่จะพูดแต่ว่าไม่ทำหุบปากไปสัตว์ไอ้พวกกระจอก
กูไม่สนใจใครจะทำไมกูแค่ทำเพลง to everyday กู get high มาจนตาลายกูไม่กลัวตายชีวิตกูเป็นแบบนี้และกูจะทำไปจนตายแค่เด็กน้อย no name พี่สลีกเป็นไอดอลทำตามใจขอแค่เริ่มกูจะบินแบบไอรอนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้เหมือนกับควันออกจากบ้องใครจะว่ากูยังไงและกูไม่สนและกูไม่แคร์หรอก